สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูตู่คุณครูนงเยาว์ไซจำปานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์กันค่ะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรื่องการหาผลลบจำนวนไม่เกินหนึ่งแสนไม่มีการกระจายค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย การหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่หลักเดียวกันมาลบกันโดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนตามลำดับนะคะ โดยผลลบของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อนำผลลบมาบวกกับตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะนักเรียน การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะนักเรียน ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ลบด้วย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนหลักเดียวกันมาลบกัน เริ่มลบจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันตามลำดับนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะนักเรียน ลบในหลักหน่วยค่ะ อย่าลืมนะคะวางเลขให้ตรงหลัก ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ลบด้วย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ศูนย์หน่วย ลบศูนย์หน่วย ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ได้ศูนย์หน่วย ใส่ผลลัพธ์ศูนย์ที่หลักหน่วยค่ะ ต่อไปขั้นที่สองนะคะ ลบในหลักสิบค่ะ สี่สิบ ลบด้วยสองสิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ได้สองสิบ ใส่สองผลลัพธ์ที่หลักสิบค่ะ ต่อไป ขั้นที่สาม ลบในหลักร้อยค่ะ เก้าร้อย ลบด้วยเจ็ดร้อย ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ได้สองร้อย ใส่ผลลัพธ์ สองที่หลักร้อยค่ะ ต่อไป ขั้นที่สี่ลบในหลักพัน ห้าพัน ลบด้วยสองพัน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะนักเรียน ได้สามพัน ใส่ สาม ผลลัพธ์ในหลักพันค่ะ ดังนั้น ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ลบด้วย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับ สามพันสองร้อยยี่สิบ สังเกตนะคะ สามพันสองร้อยยี่สิบ บวก สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ สามพันสองร้อยยี่สิบ คือผลลบ บวกด้วย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คือตัวลบ เท่ากับ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ เป็นตัวตั้ง นี่คือการตรวจคำตอบค่ะนักเรียน ต่อไป ดูตัวอย่างที่สองนะคะ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ลบด้วย สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนต้องวางเลขให้ตรงหลักนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ ลบในหลักหน่วย เก้าหน่วย ลบด้วยหกหน่วย ได้ ได้เท่าไหร่คะ ได้สามหน่วย ใส่ผลลัพธ์สามในหลักหน่วยค่ะ ต่อไป ขั้นที่สอง ลบในหลักสิบ ห้าสิบ ลบด้วยสามสิบ ได้ ได้สองสิบค่ะ ใส่ ผลลัพธ์สองในหลักสิบค่ะ ต่อไปขั้นที่สาม ลบในหลักร้อย แปดร้อย ลบด้วยแปดร้อย ได้เท่าไหร่คะ ได้ ศูนย์ร้อย ใส่ผลลัพธ์ ศูนย์ในหลักร้อยค่ะ ต่อไปขั้นที่สี่ ลบในหลักพันค่ะ สามพัน ลบด้วยสองพัน ได้ หนึ่งพัน ใส่ผลลัพธ์ หนึ่งในหลักพันค่ะ ต่อไปหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นที่ห้าลบในหลักหมื่นค่ะ เจ็ดหมื่น ลบด้วย สี่หมื่น ได้ สามหมื่น ค่ะ ใส่ผลลัพธ์ สาม ที่หลักหมื่นค่ะ ดังนั้น เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ลบด้วย สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก เท่ากับเท่าไร เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม ค่ะ สังเกตให้ดีนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม บวกด้วย สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก เท่ากับ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า สามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม คือผลลบ บวกด้วย สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก คือตัวลบ เท่ากับ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เป็นตัวตั้ง แสดงว่าเราตรวจคำตอบถูกต้องแล้วนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่ตัวอย่างที่สามเป็นต้นไป คุณครูตู่จะอธิบายโดยใช้ภาษาที่ง่ายขึ้นนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างที่สามเลยค่ะ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสาม ลบด้วย สี่พันหกร้อยสามสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืมนะคะนักเรียน เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน เริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสาม ลบด้วย สี่พันหกร้อยสามสิบสาม เราลบกันในหลักหน่วยก่อนนะคะ สาม ลบด้วย สาม เหลือ ศูนย์ ใส่ ผลลัพธ์ศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ ต่อไป ลบในหลักสิบ สี่ ลบด้วย สาม เหลือ หนึ่ง ใส่ผลลัพธ์ หนึ่ง ในหลักสิบค่ะ ต่อไปลบในหลักร้อยนะคะ แปด ลบด้วย หก เหลือ สอง ใส่ผลลัพธ์สองในหลักร้อยค่ะ ต่อไปลบในหลักพัน หก ลบด้วยสี่ เหลือ สอง ใส่ผลลัพธ์สองในหลักพันค่ะ ต่อไป ห้า ไม่มีตัวลบ ผลลัพธ์ได้ ห้า ใส่ห้าในหลักหมื่นค่ะ ดังนั้น ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสาม ลบด้วย สี่พันหกร้อยสามสิบสาม ก็เท่ากับ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสิบ นักเรียนสังเกตนะคะ เราจะตรวจคำตอบกันค่ะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสิบ บวกด้วย สี่พันหกร้อยสามสิบสาม เท่ากับ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสาม ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสิบ คือผลลบ บวกด้วย สี่พันหกร้อยสามสิบสาม เป็นตัวลบ เท่ากับ ตัวตั้งคือ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสาม เราทำถูกแล้วใช่ไหมคะนักเรียน เพราะเราผ่านการตรวจคำตอบมาแล้ว ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สี่ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า ลบด้วย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ คุณครูขอทวนนะคะ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน เริ่มลบจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะนักเรียน สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า ลบด้วย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ลบในหลักหน่วยค่ะ เก้า ลบด้วย เจ็ด เหลือ สอง ใส่ผลลัพธ์สองในหลักหน่วยค่ะ ต่อไปลบในหลักสิบ สี่ ลบด้วย สาม เหลือ หนึ่ง ใส่ผลลัพธ์หนึ่งในหลักสิบค่ะ ต่อไป ลบในหลักร้อย สอง ลบหนึ่ง เหลือ หนึ่ง ใส่ผลลัพธ์หนึ่งในหลักร้อยค่ะ ลบในหลักพันค่ะนักเรียน ห้า ลบด้วย สาม เหลือ สอง ใส่ผลลัพธ์สองในหลักพันค่ะ ต่อไป หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ลบในหลักหมื่น สาม ลบด้วยหนึ่ง เหลือ สอง ใส่ผลลัพธ์สองในหลักหมื่นค่ะ ดังนั้น สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า ลบด้วย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง สังเกตนะคะ เราจะตรวจคำตอบละค่ะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คือผลลบ บวกด้วย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คือตัวลบ เท่ากับ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า คือตัวตั้งค่ะ เรามาลองทำดูนะคะนักเรียน เพื่อจะมาทดสอบว่าที่นักเรียนเรียนมาแล้วสี่ตัวอย่างนั้นจะเข้าใจแค่ไหน เรามาแสดงวิธีหาคำตอบกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ลบด้วย หนึ่งพันห้าร้อยสอง ค่ะ วิธีทำนะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งเลขให้ตรงหลัก โดยลบที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ สี่ลบด้วยสอง เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ นักเรียนคิดตามไปด้วยนะคะ สองลบด้วยศูนย์ได้ ผลลัพธ์ สองค่ะ ต่อไป ลบในหลักร้อย เจ็ด ลบด้วย ห้า ได้ สองค่ะ ลบในหลักพันค่ะนักเรียน สาม ลบด้วยหนึ่ง เหลือ สองค่ะ เราก็จะได้คำตอบ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง อย่าลืมตอบด้วยเลขไทยนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาหาคำตอบในข้อสองกันนะคะ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่ ลบด้วย ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสาม ค่ะ วิธีทำนะคะนักเรียน วางเลขให้ตรงหลักใช่ไหมคะ อ่า แล้วเริ่มลบในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นตามลำดับค่ะ สี่ลบสาม สี่ลบด้วยสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ ศูนย์ลบด้วยศูนย์ เหลือ เก่งมากค่ะเหลือศูนย์ค่ะ หลักต่อไปค่ะนักเรียน เจ็ดลบด้วยสองเหลือ ห้าค่ะเก่งค่ะต่อไปค่ะ ห้าลบด้วยสามเหลือ สองค่ะ ต่อไปค่ะลบ ต่อไปนะคะแปดลบด้วยห้าเหลือ สามค่ะ เราก็จะได้คำตอบนะคะ สามหมื่นสองพันห้าร้อยเอ็ด ค่ะอย่าลืมนะคะนักเรียนเวลาตอบเขียนด้วยเลขไทยค่ะ เรามาแสดงวิธีหาคำตอบในข้อสามต่อไปเลยนะคะ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ลบด้วย สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำวางเลขให้ตรงหลักนะคะ เริ่มลบในหลักหน่วยค่ะ เจ็ดลบด้วยหกเหลือ หนึ่งอ่าเก่งค่ะนักเรียน ต่อไปหลักต่อไปค่ะสองลบด้วยหนึ่งเหลือ หนึ่งค่ะ ลบในหลักต่อไปค่ะ สามลบด้วยสองเหลือหนึ่งค่ะ ต่อไปลบในต่อไปนะคะ สี่ ลบด้วยสอง เหลือ สองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนหลักสุดท้ายแล้ว แปดลบด้วย สามเหลือห้าค่ะ เราก็นำไปตอบเลยนะคะโดยเขียนเลขไทยค่ะ ตอบ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะนักเรียนที่นักเรียนให้ความร่วมมือเราต้องช่วยๆกันทำนะคะ เวลาคุณครูอธิบายไปด้วยนักเรียนก็คิดตามไปเลยค่ะ ต่อไปแสดงวิธีหาคำตอบข้อสี่ค่ะ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ลบด้วย สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ วิธีทำนะคะ อย่าลืมวางเลขให้ตรงหลักนะคะนักเรียน หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ลบด้วย สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นักเรียนพยายามคิดให้ไวนะคะ สอง ลบด้วยศูนย์ เหลือ สอง ค่ะ ต่อไปค่ะ ลบในหลักถัดไป ห้า ลบด้วย สาม เหลือ สอง ค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ เจ็ด ลบด้วย หก เหลือ หนึ่ง เก่งมากค่ะ หลักถัดไปค่ะ สาม ลบด้วย หนึ่ง เหลือ สอง ค่ะ ต่อไปนะคะ หก ลบด้วย สี่ เหลือ สอง ค่ะ แล้วก็นำไปตอบนะคะ ตอบด้วยเลขไทย อย่าลืมนะคะ ตอบ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ค่ะ นักเรียนเข้าใจกันดีแล้วใช่ไหมคะ เรื่องการลบ ไม่มีการกระจาย หาผลลัพธ์ได้ง่ายมากเลยนะคะ เรามาสรุปกันเลยนะคะนักเรียน เรามาสรุปกันเลยนะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย การหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่หลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจาก หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสนตามลำดับ โดยผลลบของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อนำผลลบมาบวก กับตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง นักเรียนคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ได้ที่ลิงก์ที่คุณครูตู่แนบมาให้นะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียน ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ หน้าที่ สามสิบห้า สามสิบหก เฉพาะส่วนการศึกษา ไอ พี อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ สสวท ชั้นป สาม หน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ เป็นไงคะนักเรียนวันนี้คงจะเข้าใจกันดีนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน